โอ้โห ปอด เล่นเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดี เจอกันอีกแล้วครับกับต้าเมคโครสเมิร์ก Excavator นะครับผม เดี๋ยวพามาชมรถขุดครับสองค่ายครับพี่น้องนะครับเป็นคูโบต้านะครับ KX91-3 กับ Super XM ครับรุ่น8บูมยาว12 เมตรนะครับพี่เดียวครับ คันนี้เท่าแก่ครับนะครับกำลัง กวาดเลนครับ ทำคูระบายน้ำใหม่เนาะทำรางนะครับ โอ้เหม็นใช้ได้เลยพี่น้อง กวาดก่อนครับเดี๋ยว ทำใหม่ครับพี่น้องนะครับกำลังลอกอยู่นะครับ เหม็นใช้ได้เลย เท่าแก่ครับกับพี่เดียววันนี้ลุยเองโซโล่เองสองคันช่วยกันครับพี่น้อง ทำใหม่สวยเลยนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับของการทำงานนะครับเดี๋ยวก็เหลือเก็บอีกคันหนึ่งนะครับคันเล็ก เลนเราก็ตอนไปโน่นนะพี่น้องไปตักขึ้นตรงโน้นเนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่มีที่ตักแล้วนะครับ โอ้ชนกันเด้อชนกันเด้อ สวยๆครับ เล็กใหญ่ออกลงคู่กันวันนี้ บรรยากาศช่วงเช้านะครับนี่อากาศดีครับอย่าร้อนมากพอ แต่เลนตอนนี้เหม็นใช้ได้เลยนะครับต้องไล่ระดับกันใหม่นะครับ ฝั่งนี้มันตื้นนะครับเดี๋ยวลอกใหม่นะครับมันตื้นแรงนะครับตื้นแรง เดี๋ยวลอกใหม่นะครับตอนนี้กำลังกวาดครับ กวาดไปไว้ที่เดียวกันนู่นแหละ ขยับออกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวกระเด็นใส่เพิ่งอาบน้ำมา ไม่ได้เห็นภาพคู่นานแล้ว โอ้ เหม็นใช้ได้เลยเนี่ย นี่ครับมันตื้นพี่น้อง กำลังไล่อยู่ ไล่กวาดเลนไปก่อนครับ บุ้งกีก็จะพิเศษหน่อยนะเป็นบุ้งกีถอดเปลี่ยนได้ครับพี่น้องนะครับน้องแกทำเองเนาะนั่นแหละ พ่นสีมาสวยเลย นอนแป๊บเดียวครับเพราะว่าพี่ใหญ่ยาวเนาะ ได้2ช่วงก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไล่เลนก่อนค่อยคุยขุดระดับ วันนี้เหนื่อยอีกแล้วครับวันอีกวันหนึ่งนะครับลูกน้องยังติดโควิดอยู่นะครับถ้าไม่โควิดเสมอก็ต้องลุยงานเองเหมือนเดิมครับกับทีมงานนะครับ 2-3 คน ขยับไปครับขยับไป ค่อยๆไล่ไปครับ สวยนะไม่ได้เห็นแบบนี้นานครับ พี่ใหญ่กับน้องเล็กออกงานคู่กันนะครับ คุณปู ย้ายสถานที่แล้วนะครับคุณปู่ปลดประจำการไปแล้วนะครับมักทีนะครับถ้าอยู่3คันมันเลย คันใหญ่เขามีแต่ไปลอกเลนอะไรนะลอกคลองนะอันนี้ก็ลอกคลองเหมือนกันแต่คลองเล็ก <laughs> คันใหญ่เรานะครับ เพื่อนเขาไปลอกคลองใหญ่ๆเนาะเราลอกคลองเล็กๆพอนะครับ ไม่ลอกนานครับ 4-5 ปีแล้วเหม็นใช้ได้เลยนะครับของน้ำทิ้ง คล่องตัวมากเลยคันเล็กเนี่ย เดี๋ยวจอดคุยกันครับ อ๋อน้องให้มาตรงนี้ โอ้ แป๊บเดียวครับมีบูมยาวเนี่ยข้อดีของบูมยาวเนี่ยพี่น้อง นี่ มันดีตรงนี้แหละพี่น้อง ยาวปุ๊บได้เปรียบเลยนะครับ เวียงแป๊บเดียวถึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เหม็นครับเหม็นใช้ได้เลยพี่น้อง ไล่กันมาครับตามกันมา เดี๋ยวเราไปดูพี่น้องเล็กก่อนนะพี่น้องดูต้นปลายสาเหตุนู่นแหละ ดูก่อนดูก่อน นะครับน้องกำลังไล่มา เดี๋ยวคุยให้น้องฟังด้วยครับ ว่างานมีตรงไหนบ้างนะครับ มาดูน้องเล็กดีกว่าครับพี่น้องดูฝีมือการขับของเถ้าแก่เนาะนะครับ นี่ เดี๋ยวบอกน้องนะครับ นี่ โอ้ ตามจริงมันก็ลึกอยู่นะพี่น้องนะครับ แต่ปัญหาคือมันเลนมันทักถมเนี่ยมันเลยตื้น โอ้แป๊บเดียวจริงครับไล่กวาดไปแป๊บเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยแต่งเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เครื่องเงียบดีอะรถน้ำเค็มทั้งคู่ครับพี่น้องนะครับแต่อายุการใช้งานนานนะครับแต่เถ้าแก่แกรักษาดี นะครับน้อง ไข่เขียวจอดแล้วมาไหมไข่เขียว เดินตามมาเดินตามมา ไข่เขียวทำอะไรครับนิ่งแล้วนะ น้องส่งสัญญาณแล้วครับพี่เดียวยังไม่มาที่ ไม่ไปครับถ้าคันใหญ่ไม่มา ลูกพี่จอดอะไรนอเนี่ย นี่น้องโทรแล้ว ไข่เขียวจอดอะไรครับมาไหมไข่เขียว ไม่มาครับอย่าบอกนะไปนู่นอีก น้องส่งสัญญาแล้วมาไข่เขียว ยังไม่รู้ตัวที ยัง <laughs> ทำอะไรครับพี่เดียว จอดนิ่งแล้วนะ เป็นอะไรไม่รู้ครับรถจอดแล้ว เดี๋ยวปล่อยกันครับพี่น้องปล่อยให้น้องทำก่อนนะครับ อาจารย์เดียวจอดก่อนนะครับไปเขียนชั่วโมงก่อนนะครับส่งงานก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับกำลังลอกคลองมันๆอยู่นะครับไข่เขียวจอดแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับกับต้าเม็คโครสะเมิงทีมงานน้องแท็กเตอร์เด้อ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ